สวัสดีค่ะ อัปเดตลูกหมูค่ะมื้อนี้ ค่ะ ตัวใหญ่เบิดแล้วค่ะ อันนี้ก็พ่อค้าเพิ่นมาจับไปมื้อเช้านี้ค่ะ จับไปได้ 10 ตัวค่ะ เหลือตัวหนึ่ง อีก 5 มื้อเพิ่นสิมาเอาอีกค่ะ ได้ขายเร็วอยู่ค่ะลูกนี่ แม่นี่ ลูกเพิ่นฮ้องก็ได้ 19 มื้อค่ะ น้ำหนักถึงแล้ว หมูหันเพิ่นมาจับแล้วค่ะ แม่นี่ก็ใกล้คลอดแล้วค่ะ ค่ะ แม่นี่ก็ได้อายุได้ 5 มื้อแล้วค่ะ ฉีดธาตุเหล็กให้มื้อวานนี่ค่ะ ลูกยังอยู่ครบ 12 ตัวคือเก่าค่ะ ค่ะ แม่นี่ก็ลูกใหญ่แล้วค่ะ ได้ 20 กว่ามื้อแล้วค่ะ อันนี้ก็น่าจะผสมติดแล้วค่ะ ท้องใหญ่ ท้องใหญ่แล้วค่ะ นกยูงก็มานอนในคอกหมู ค่ะ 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 เพิ่นฮ้อง เพิ่นอยากอาหารค่ะ มา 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 นี่ค่ะ กินนมแม่แล้วก็สิมากินอาหารเม็ดค่ะบัดนี้ ค่ะ วันที่ 16 กุมภาค่ะ จั่งสิครบ 1 เดือนเขา ไก่ก็มาอยากนำเด้อค่ะนี่ ต้องไล่ไก่ มากินนำหมูน้อย เบิ่ง นี่ค่ะ ว่าจะเอาออกนมพร้อมกันค่ะ สองแม่นี่ แล้วก็สิเอาไปส่งลูกค้าอยู่อุบลหกแม่ค่ะ อีกเจ้าหนึ่งเพิ่นสิมารับเองค่ะ สองตัว แม่เขาก็ยัง น้ำนมยังมีอยู่ค่ะ ก็บ่ถือว่าโทรมปานใดค่ะ พอดีค่ะ เวลาผสมก็ติดง่ายค่ะ เบ็ดก็มากินนำ พ่อพันธุ์เขาค่ะ แม่นี่ก็ถือว่าเลี้ยงลูกโอเคอยู่ค่ะ เลี้ยงลูกดีค่ะ เขาบ่ขี้ถี่นม คันเป็นลางโตนั้นเขาจะหนีบนมเขาไว้เด้อค่ะ บ่ให้ลูกกินนมโดนปานนี้ค่ะ อันนี้เขานอนให้กินเลยค่ะ จ้ะ นี่ค่ะ ออกมาตัวน้อยกว่าหมู่ เลยบ่ได้ไปนำหมู่ ไก่ก็มากินนำ ต้องได้เฝ้าค่ะ เวลาเกลือ มาวน อยาก ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ